มาค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาอ่อมเครื่องในไก่ ใส่ผักชีแล้วก็หอม เดี๋ยวนี้ล้างเครื่องในไก่ก่อนนะ นี่คือล้างเครื่องในไก่เฮา มีพวงไข่นะคะ พวงไข่ไก่ พวงไข่ไก่ อ่อมใส่ผักชี ใส่หอม ใส่ผักอีตู่หอมๆ ไข่นี่เฮาสิบ่ซอยนะคะ ไข่ใส่เป็นหน่วยแบบนี้เลย จะซอยแต่เครื่องในมันเห็นอันใหญ่ค่ะ จังซี้ เครื่องในมัน โอ้ แบบใหญ่มากเลยอะ อันไหนเล็กๆ สมเครื่องในอีหลีนี่ มีแต่เครื่องใน คือบ่มีตับมีไต มีหยังมันน่ะ ฮะ มีแต่เครื่องในจริงๆ เครื่องในโดยแท้ ต้องคั่วก่อนเด้อ ซอยเรียบร้อยแล้ว เราต้องคั่วก่อน จั่งบ่คาว คั่วใส่ตะไคร้ค่ะ มีอะไรเนี่ย อันนี้เราสิล้างค่ะ ปาดหัว ใส่หอมหลายๆค่ะ จั่งแซ่บ ใส่หอมกับผักชี ล้างแช่ไว้ในนี่เลยค่ะ ที่เราคั่วนั่นพอดี อุ้ย ผักเราคือเป็นตาหลายแท้ มาค่ะ บัดนี้เราสิคั่ว เดี๋ยวล่ะ บ่เอาไข่ บ่คั่วไข่ มันคั่วแต่เครื่องในซะก่อน เพราะว่าไข่เดี๋ยวมันจะแตก ใส่ตะไคร้ โอ้ย <coughs> ของแท้ต้องไอ <coughs> โอ้ย โอ้ย นี่ หนูเอาไข่ลงมาแล้วบัดนี้ ส่ำนี้ก็หอมแล้วค่ะนี่ หอมตะไคร้ คั่วใส่ตะไคร้ พริกสด ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งกัน โอ้ย คั่วพอแห้งๆ แล้วเราเติมน้ำเลย ใส่น้ำกินเลย ใส่ไข่ อุ้ย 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 ไข่มาหน้าตาย โอ้ ได้ไข่หลายหน่วยสิ เอาก่อน ปรุงเลยค่ะ ปรุงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่ใส่บ่แซ่บเลย ปลาร้า รอให้เดือดแล้วเราจะสิมาใส่ผักค่ะบัดนี้ ใส่ผักใส่ข้าวคั่ว พอเดือดแล้วใส่ผักไปเลยค่ะบัดนี้ เดือดแล้ว ผักเข้าหลายขนาดเลยเต็มหม้อ เต็มหม้อจุกๆไปเลย ใส่ข้าวคั่วค่ะบัดนี้ ปดแล้ว ใส่หลายหอม <laughs> เอามาข้างเตาแก๊สใหญ่ให้เขาเตาแก๊สน้อยมันบ่ค่อย มันสะ ใส่ข้าวคั่วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะบัดนี้ ไปซิมกันค่ะ เลย
ครับสวัสดีครับ
สองถุงสองขาแล้ว
กับนายทัวร์ผม
อันนี้ไข่ของนาง เอาออกจากจานก็ได้ให้ตักกินง่าย
ไหนลูก
นั่นดิล้างมือยังคะ
มาเร็วลูกมากินไข่เร็ว
ล้างมือก่อนลูกไม่กิน กินไข่เป็ดเนาะ เอาไม่กินไข่แล้วกินไข่อันนี้ก็มีนะนี่
เอานี่ไงนี่ไง นี่ เคยเห็นไหมนี่ กินแล้วค่อยไปเล่นลูกเติมพลังก่อน
โอ้ย
เติมพลังก่อนค่อยไปเล่น โอ้พวงไข่ครับพี่น้อง
เตะโคกตีนแตกเลยอ่ะ
เดือดแซ่บเลย
<laughs> เตะนั่นเตะนี่ แบบนี้วะ
ไม่บอก
ใช่แล้วเนาะไม่ใช่เองแต่ไม่เห็นบอกเขาควร หนูก็อยากมาให้พี่แอนนั่ง ยองกิ๊กก็ไข่ พอดีงัวเลยวะ
อยากกินไข่
ซ่อนใครซ่อนมันเด้อเอานี่
เอาลูกเอา
เอาเขานี่เอาใส่อ่ะ
ขยับมาลูกขยับมาตรงนี้
ถือเอาลูก ถือเอาก็อย่าไปใกล้ติดพ่อนนมันนั่งไม่พอกันน่ะ
ขยับมา
เอา
โอ้ย
พี่ใหญ่ไม่ถึง
<laughs>
หอมตัวไป
ไหวไหม
มาจากบ้าน
กี่บาท
หอม นี่ละลาย
เหลือเยอะ
เอา ทำไมมันเด้งได้ปะ
มันยังไม่ตายเหรอลูกอ่ะนี่แม่ทำให้แล้ว เอามือหยิบเลยค่ะ
ไม่ มันจะกินได้หรอมันร้อน
อย่าซักอย่าซัก
เปีย
เอาหยิบกินเลย
ยังไม่รู้
พี่ยายไม่ถึงเลย
เติมพลังก่อนค่อยไปเล่น
มาบักเลยเรื่องหนาม เล่นอยู่ข้างบ้านนะลูก
ลมเย็นเย็น
เล่นกับพ่อพูนเหรอ
ลมเย็น
มีต้นไม้เราก็เย็น
มันกินออกไป
บ่มีหอดตับ
แม่
มีแต่เครื่องในมันไหม
แม่ ต้องพวงไข่หรอ
นี่ไหมมีแตงสีไหม
แม่
จ๊ะ
มันกินออกไปเป็นมันกินออกมาแก่ง
มันกลัวมันขาด <laughs> เหมือนวันนั้นน่ะมันขาด หนูไปนั่ง
เนี่ย
อูขาดเลย
ไม่ขายแล้ว
<laughs> มันหลุดเนาะมัดไม่ดี
หาย
แรง ตัวหอน
ฉีดวัคซีนมา อยู่ตายเขา
เรากินแต่เขาจริงอ้าวหัวเป็น
ครับ เหนือคน เนี่ยใครปวกลุงเลย เดี๋ยวมันโยกน้ำมาได้เป็นวัน
อยู่แค่ไหน
ไปโยกใส่น้ำตัวที่โยกเนี่ยไปอยู่เล่น
อันนี้เขาเอิ้นอย่างมัน
ทำไมค่ะมัน
รังไข่มัน
อยากกินไปหรอ
ให้พ่อหาให้ดิมันมีเยอะแยะหรอ ใช่ไหม
หนูไม่ได้กิน
เบิร์ดระบอก ไม่ใช่นี่หรอ
นี่ไงเอาไหม
อ๋อ หนูน้องเอาเลย
สูตรเรื่องนี้เมื่อไหร่บ้าง เอาว่าหาย
เขาไม่ได้ขายหรอก
กับมันแสบจะไข่มันเนาะ
แต่คือตบไข่แล้วกัน
กับบอแสบเพื่อนนี่
เนี่ย
มันคนละรสชาติ
มันคือไข่อ่ะ
เขาเอิ่นพวงไข่ไก่เป็นบ่
วงไข่ เออ
มันบอมีแต่ใส่เห็นอยู่มัน เปิดพวงไข่มัน
กัดเลย กัดไม่ได้
ร้อน
<laughs> เหลือแต่น้ำก็ผักมัน
โอ้
ยังไงเอา
อืม
ก็จัดเครื่องเจียว
คืออย่างอ่ะ ฮะ
เผ็ด
คืออย่างคืองอนมันน่ะบ่
ว้า
หงอนพญานาค
มันก็เป็นสีสัน ตอนเก่าอยู่ คือจีนไก่ไหม ตอนซอยยังไงมันคืออย่าง
แบบมาแต่
เวลาจะกินน้ำเคี้ยวให้หมดก่อนเห็นไหมเศษข้าวมันตกไป ไม่เป็นไร เคี้ยวให้หมด
นี่เจอแล้ว
อือฮะ
พอแล้วเดี๋ยวเกี่ยวพอ
ประมาณอยู่บ่
นี่อีกหนึ่งตอนแบบ
แซ่บอยู่ ไข่เบิดแล้วบ่คือเห็นหน่วยหลายหน่วยอยู่
ในตู้เย็น
มันไข่เป็ด
เดี๋ยวละ ต้มไข่เป็ดมาใส่
คนละไข่เนาะ
อร่อย น้ำโค้ก เหงื่อแตกเลยนี่เห็นไหม
ไม่หรอก
อืม มาแล้วตัว
นอนด้วยกันอยู่เมื่อคืน
มาละทันทีเลย
ถ้าเงี้ยกันมือไงอยู่ซื้อไป
เนี่ย
มือพวก ตีบาคนมันเกิดสะดุ้งไปแล้ว
<laughs> นั่นกับแม่เพื่อนเห็นไหม โอเค
ว่าแม่
ไม่แล้วก็
อืมแล้วก็
ได้ อ่า
บอกตัวจะบอกดูอะ ไม่แล้วตัว
หมดแล้วน้ำโค้ก
พูดขายดีตั้งนานมันมาเนี่ย
เดี๋ยวตู้เมียกิน
ไม่จ้ะ
ไม่อม ของใคร ว่าบ่
อืม
โอ้แสบครับกวางไข่ครับ
อืมแต่คนเบิ่งเนี่ยมีอยู่บ่
พอไหมครับกินหนาผม
<laughs> จนสิเบิด
ขอบคุณมากครับกินหนาครับสวัสดีครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายบ๊ายบายลูก